ถ้าเกิดแกได้ยินฉันแกต้องวิ่งเย้ยมันมาแล้ว
โอ้
ย่
หมอจัดเลย
ย่านี่แน่
เย้ย ฮ่าฮ่า
มานี่เลยจ้าคนสวยย่า
สวัสดีท่านสุภาพบุรุษนั่นมันเจ๋งไปเลยพวก
เอีย
เย้ ว้ายอะไรอ่ะเฮ้ยเราต้องรักษาจุดนี้ไว้
เอาเลยหมอ
จ้า อะไรอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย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  โข่ยเอ้ย
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
บุกเข้าไปเลย
รับทราบคำสั่งยาย เฮ้ย อ๋อ
ฮะอะไรอ่ะ ว้ายตัวอะไรอ่ะ ว้าย
หมอครับ
เฮ้ยอย่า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  คุณพระช่วย นั่นมันตัวบ้าเลยวะนั่นน่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นี่ระเบิดเป็นโกโก้ครันช์ ว้าย อีนี่แต่ ฉันจะไม่ปล่อยแกแน่ ยายขากู
เจ้ย มาเต้นรำกันหน่อยไหม
เล่นมันเลยพวก
รับนะคนสวย
ย่าเหอะโอ้ยมองไม่เห็นอะ
เข้ามาใกล้ๆสี่ตาเดียว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจ้า
โชยมันดูหน่อยหมอ
ฮ่าฮ่า ย่า
เนอะ
เป็นไงล่ะดาบ lightsaber กู
เฮ้ยใครก็ได้เปิดประตู
รีบเปิดประตูเร็วเข้าไว้
ใครก็ได้ช่วยด้วย
มันพูดว่าอะไร
ไม่รู้
เฮ้ย
ย่า
เยอะ
เย้ เอื้อ เย้ ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวพวกนายมาก
แง่ล่ะฉันเก่งที่สุดแล้วโอ้ใช่ฉันเห็นด้วยขอบคุณเพื่อนเฮ้ยอะไรวะ <laughs> เนี่ย
นี่นะ เย้ยตัวอะไรวะ
<laughs> เย้ย
ถอยไปเดี๋ยวนี้นะไอ้พวกอัปลักษณ์น่าเกลียด ไม่งั้นพวกแกจะต้องเสียใจที่กัน
<laughs> ทำได้ดีมากโอ้โหเราอยู่ห่างจากเป้าหมายแค่1 ไมล์เอง ไปมาสตอบด้วย
ว้ายพระเจ้าช่วยพวกนายทำบ้าอะไรลงไปเนี่ยนี่มันภารกิจพรางตัวนะยะไม่ใช่ประกาศสงครามเดี๋ยวใจเย็นฉันคุยโทรศัพท์อยู่ว้าย
ทำเป็นหูทนลมไปแล้วกัน มุ่งหน้าไปเลยนีมอนรับไป <laughs>
โอ้ชิบหายแล้ว
ย่า ใครก็ได้ช่วยด้วยเฮ้ย
สะใจโคตร
ฉันจะระเบิดแกให้กลายเป็นซุปข้าวโพดไปเลยเย้
โอ้ยไอ้ควยเอ้ย เมามึงปั๊มสู้กูปั๊มด้วย
ทำอะไรฮะ
เยอะ
เข้ามาดิครับ
จากการที่เหลือต่อด้วยนะเพื่อน
ไว้วางใจกูได้เลย
ยิงกูไม่เข้าหรอก
เย้ยไฟไหม้โอ้ยไฟไหม้
ช่วยด้วย เริ่มทำการโจมตีจุดสำคัญได้เลย
สองไอเศษเหล็กนี่ลงขุมนรกไปซะ ถ้าเกิดพระเจ้าไม่อยากให้แกมีชีวิตพระองค์คงไม่สร้างฉันขึ้นมาแกมันอ่อนแอแกมันไอ้ขยะมอบตัวซะและฉันจะไว้ชีวิตแกไม่อย่างนั้นฉันจะเด็ดคอแกออกจากร่างด้วยมือสองข้างของฉัน
โซเจอร์ดู
ฉันไม่ได้สั่งให้แกพูดถ้าเกิดฉันไม่ได้เป็นคนถามแก เฮ้ยโซเจอร์ดูนู่น
อะไร โอ้ชิบหายแล้ว กู <laughs> ดีมอน yes เป้าหมายอยู่ข้างหน้าแล้วบุกเลย
เฮ้ย เย้ย
เอ้ย
เยี่ย ได้เวลาที่แกจะต้องวิ่งแล้ว เจ้าขี้ขลาดอียา ฮ่าฮ่า เฮ้ยยะยะ ยะ ยา
แก หยุดอยู่ตรงนั้นแหละนั่นคือคำสั่งอย่าได้แม้จะก้าวมาอีกขั้น ให้ตายสิแกฟังภาษาคนรู้เรื่องไหมฮะถ้าเกิดแกฟังรู้เรื่องช่วยกรุณากลับออกไปทางเดิมที่แกเข้ามาซะ เฮ้ยนั่นของฉันนะเว้ยอย่าได้แตะต้องเครื่องประดับของผู้บังคับบัญชาสิวะพ่อแม่มึงไม่เคยสั่งสอนเรื่องไงฮะเอาละเอาคืนมาได้แล้วโอ้ย ไอ้สัตว์มึงกล้าตบกูเหรอฮะมึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครโอ้ยโอ้ยพอเหอะกูเจ็บ
<laughs> ทำได้ดีกูโห ขอโทษด้วยนะที่ทำให้คุณต้องสับสนนะแต่เราต้องการบางสิ่งบางอย่างจากคุณ ซึ่งเพื่อนของผมจะอธิบายทุกอย่างให้คุณฟังเองว่าพวกเราเป็นใครแล้วมาทำอะไร
เราเป็นใครเหรอ เราต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายถามคุณ ความตายเหนือดวงดาวกำลังมาเยือน เพื่อนของข้าและข้าที่พยายามจะหยุดยั้งไม่ให้พวกเจ้าต้องทำโลกนี้แย่ลงด้วยมือที่ขาดวินัย
มนุษย์โลกจะไม่มีทางรอดจากชะตากรรมที่จะมาถึงรวมถึงแกด้วย
ทุกๆคนจะต้องเจอกับความตายรวมถึงแก
คนรุ่นแรกจะเกิดขึ้นจากเถ้าถ่านของแก โดยและไฟ หล่อล้างเป็นหนึ่งเดียวกัน
ชำระล้างสิ่งโสโครกและคนอ่อนแอด้วยสิ่งนี้ แกจะให้ขั้นตอนความสำเร็จแก่เราตลอดเส้นทางสู่ความสำเร็จอันยาวไกล
สำหรับวันนี้
มีลูกเล่นเยอะ
ขอขอบคุณจากใจ ในเวลาอันสั้นนี้คอยจะ เดี๋ยวโต้คำอีหยังน่ะ
โอ้ยกูขำว่ะ
เดี๋ยวทำไมเสียงคอยเป็นจังสี่มึง
สำเนียงโคตรเข้ากับมึงเลยภาษาอีสานเนี่ย
โธ่คือหัวกันหลายเนาะ
No yes no
เฮ้ย เฮ้ขอบคุณนะพวกมันพาพวกเราไปหลังกำแพงนั่นจริงๆและฉันก็ดีใจด้วยนะที่มีคนอย่างนายมาอยู่ในทีมพวกเรา เฮ้ ทั้งฉลาดทั้งว่องไวอะไรจะ perfect ได้ขนาดนี้ ดีๆที่รู้จัก อ่าฮะโอเคเพื่อน โอเคปล่อยได้แล้วบอกให้ปล่อยไงบอกให้ปล่อยอีซีเวน โอ้ย ไม่เห็นต้องรุนแรงกันเลยอ่ะ อ้าว
Yes nice do
จิกกี้เขาพูดอะไรนะ
อ๋ออ๋อทำไมมันถึงไม่ฆ่าฉันวะ อ๋อ ไม่รู้จะไปไหนอ๋อ โอ้ไอ้ตายดิก็แค่นกดีว่า แม่งเอ้ย
นั่นไงเป้าหมายของเรา จะมีเข้ามาเก็บเลย งานนี้งงงง ง่ายกว่าที่คิด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ยโอ้ โอ้โอ้ เนี่ยโอ้ เกือบไม่รอดละ
ให้ตายสิกระสุนหมด อาร์คิมิเดส เวลามันมาให้ฉัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อนกตัวเดิมนี่ โอ้ยมันไม่ใช่นกมันเป็นหุ่นยนต์โอ้ย โอ้ยเหี้ยโหดจังวะโอ้โอ้ยยิงปืนได้ด้วยโอ้โหโอ้โห เฮ้ย หมดแม็กเลยดิ อ๋อเสียงแบบนี้มันโอ้ย
โอ้คุณพระช่วย
เฮ้ยไม่ เงียบไว้ก่อนเงียบไว้กูบอกให้มึงเงียบไว้ไอ้เวนฟังฉันนะมีคนพยายามจะฆ่าฉันซึ่งมันอาจจะฆ่าแกด้วยเพราะฉะนั้นแกควรจะเงียบโอ้ โอ้ สวยแล้วตัวโอ้ย ขอโทษนะเพื่อนขอยืมก่อน
จริงเลยที่ฉันหวังได้
ก็ไปเดี๋ยวดิว้าย โอ้โอ้โอ้เห็นละโอ้ โอ้ ได้ฆ่ามัน
จ้า
โอ้ยระเบิด
นี่เอาไปกิน เย้ยนี่แน่
มันหนีไปไหนแล้ววะ ที่ทำลายของแกนะ นี่ไปคน ให้ตายสิขาดสายตาจนได้แต่ไม่เป็นไร เฮ้ย อะไรของแรงมันเนี่ย
โอ้โหโอ้โห เย้ อืม เย้ เย้ โอ้ โอ้ น่าจะรอดแล้วโอ้ย โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยนั่นมัน มึงขับชนใครได้ทีเนี้ย
ให้ตายสิหุบปากไปบารอนแกก็รู้อยู่ว่าฉันมองไม่เห็นและจะให้ฉันขับรถเพื่อ
ใครวะนั่นน่ะ
อะไร
โอ้
ว้ายผีหลอก
ย อุ้ย
โอ้ยโทษที
ต่อยเราทำไมอ่ะ
นายจะมากับพวกเราไหมล่ะพวกเรากำลังจะไปประชุมใหญ่กัน
อ๋อก็ได้
นั่นก็ขึ้นมาเลยคนแปลกหน้า
มึงชนคนแล้วก็รับคนแปลกหน้าขึ้นมาเนี่ยนะ
อย่าบ่นนะไอ้สัตว์
นั่นแหละที่กูเกลียดมึงเฮ้ยว้าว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  โอ้
เอาล่ะพวกเราถึงแล้วลงมาได้เลย
โอ้ จะไม่นั่งรถคันนี้อีกแล้ว ฮะ โอ้ที่ไหนวะเนี่ยโอ้โห
ฉันละชอบที่นี่จริงๆเลยเฮ้ยไอ้กางปลามาดีดิอ้าวมึงจะเอาใช่ไหม
อุ้ย โอ้โห แต่ละคนหน้าตาอุบาทมากเลย เรียกว่าอุบาทไม่ได้หรอกอัปลักษณ์มากกว่า โอ้โอ้ยโอ้โหโอ้ยมาไงเนี่ย
ฉันละชอบที่นี่จริงๆนั่นซีรีน่ารถไฟจี SCB เลสันเฮลแล้วก็คนพิการปูสปายพวกนี้เป็นพวกประหลาดวิตถารที่มารวมจากทั่วโลก
ขอนั่งด้วยได้ปะ
ไม่เว้ย
อ้าวใจร้ายจังโอ้ย
ไงเจ้าพ่อหนุ่มมานั่งตรงนี้ไหม
โอ้ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้เอาเถอะ เฮ้ย
ชื่ออะไรอะเราอะ
อย่ามาจ้องเรา
ชื่ออะไรอะ
จะกูฆ่าทิ้งหรอก
เอ๊ะ เอาล่ะทุกคน ฉันมีชื่อว่าศาสตราจารย์ประยุทธ์ หรือเรียกฉันว่าตู่ก็ได้นะ
มึงเล่นมุกนี้อีกแล้วเหรอมึงไม่เข็ดหรือไง
ชื่อกูมันมีปัญหาสำหรับมึงหรือไงฮะ เอาล่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าทุกคนคงได้เห็นข่าวกันแล้วสินะ ว่าสถานที่ทั่วโลกนั้นกำลังถูกไฟไหม้และการทำลายล้างอย่างบ้าคลั่งโดยที่ไม่มีผู้รอดชีวิต
ใครมันทำเรื่องโหดร้ายแบบ
เนี่ยฉันไม่มีเคเบิล
แล้วเรียกพวกเรามาทำไมอ่ะ
ให้ฉันสรุปง่ายๆเลยก็คือ เท่าที่เราทราบกันดีตอนนี้มีไวรัส4คนที่เป็นหัวหน้าปฏิบัติการทั้งหมดนี้แล้ว หุ่นยนต์ที่เก่งกาจ กับมนุษย์ต่างดาวที่ผิดปกติ แวมไพร์2บุคลิก และที่แย่สุด พ่อมดไพเรตเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกมันทำไปเพื่ออะไรและพวกมันทำงานให้ใครแต่พวกเรารู้อย่างหนึ่งก็คือมันต้องการทำลายล้างโลกนี้ อาสนีบัสโกเซสโกกีกาเนสอาเบส
<laughs>
เท่านี้ก็ไม่มีใครมาขวางทางเราแล้ว